สวัสดีครับ Channel ช่างวีปบางวัน ครับวันนี้จะพามาดูปัญหาเข็มน้ำมันไม่ตรงนะครับ ปัญหาเกิดจากอะไร มาดูพร้อมๆกันครับครับ เริ่มจากขั้นตอนแรกเลยนะครับ ตัวล็อกปั้มติ๊กมีน็อตอยู่หนึ่งตัวนะครับ เราก็ทำการถอดน็อตออกก่อนครับ หลังจากนั้นเราทำการบีบสลักสายปั้มติ๊กดึงออกนะครับ หลังจากดึงสายปั้มติ๊กออกแล้ว ใช้ไขควงแบนนะครับ งัดสลักล็อกปั้มติ๊กออกครับ แล้วค่อยๆดึงปั้มติ๊กออกมาได้เลย จริงๆแล้วผมเคยถอดออกมาเช็คแล้วครับหนึ่งรอบ สาเหตุมันเกิดจากแผ่นอลูมิเนียมสึกไม่สัมผัสกับแผงวงจรนะครับ ผมก็เลยทำการเปลี่ยนปั้มติ๊กใหม่ ตัวปั๊มไม่เสียนะครับ เพราะอะไรผมถึงเปลี่ยนใช่ไหมครับ ปั๊มติ๊กขายเป็นชุดนะครับ ไม่มีแยกโครงขายนะครับ กลับมาดูตอนประกอบกันเลยครับ ทำการย้ายสลักล็อกสายปั๊มตัวเก่ามาใส่ตัวใหม่ครับ แล้วก็ค่อยๆยัดปั๊มติ๊กลงไปในถังส่วนโอริงปั๊มติ๊กตัวใหม่เขาก็จะแถมใส่มาให้เลยนะครับ ทำการยัดสลัก เข้าด้านบนของปั้มติ๊ก แล้วใส่น็อตแฉกครับเข้าที่เดิมหนึ่งตัว ทำการเสียบสายปั้มติ๊กทั้งสายไฟและสายน้ำมัน ใส่ฝาครอบกลับที่เดิมเป็นที่เรียบร้อยครับ แล้วเรามาเทสกันดู ครับว่าจะใช้งานได้หรือไม่ เปิดกุญแจทิ้งไว้รู้สึกว่า มันค่อยๆลดลงครับ เป็นอันว่าใช้งานได้ปกติแล้วครับ ถ้าท่านชอบคลิปแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ